ผู้พิทักษ์สายดนตรี ว่าด้วยเทศกาลกับตำนานสายดนตรีของเหล่า hunter การร่ายรำระบำตามทำนองเสียงเพลง ความคลึกครื้นของหมู่คณะไม่ว่าจะก่อนออกล่าหรือหลังจากจบสงบศึกการกระตุ้นพละกำลังภายในจิตใจ การปลอบประโลมความรู้สึกที่อาจจะอ่อนล้าหรือกำลังหม่นหมอง ช่วยประคองความคิดและจิตวิญญาณ เหมือนการสร้างสะพานเชื่อมจิตให้เหล่า hunter และผู้คนในหมู่บ้านประสานเป็นหนึ่งเดียวกัน เออ แต่ทว่าเชื่อมจิตนี่มันคุ้นๆหูแปลกๆการใช้บทเพลงในเทศกาลการสร้างตำนานด้วยวัฒนธรรมส่งผลให้ก่อเกิดกำเนิดนักล่าสายดนตรีดีกรีผู้พิทักษ์ช่วยคอย support เป็นแนวหลังด้วยพลังของคลื่นเสียงแรงลมที่ออกจากปอดที่แข็งแกร่งพละกำลังในการแบกรับน้ำหนักของอาวุธและความคล่องแคล่วในการเล่นเสียงดนตรีผู้ที่มีจิตวิญญาณของตัวโน้ตโปรดรับรู้ไว้ ผู้พิทักษ์สายดนตรี สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับลุงมอสนอนแมวครับช่วงสเต็ปนอนแมวมากับแนวทางการเล่นอาวุธค้อนขลุ่ยในบทที่หนึ่งกับชื่อตอนที่ว่าผู้พิทักษ์สายดนตรีเราจะมาเน้นเป็นสาย support ที่จะคอยช่วยเหลือเพื่อนๆเมื่อเล่นกันเป็นปาร์ตี้หรือแม้แต่จะเล่นคนเดียวก็สามารถไปได้หมด damage อาจจะไม่ได้โหดไม่ได้อยู่ในโหมดแนวหน้าก็รับประกันได้ว่าทุบเบ้าหน้าได้ทุก quest quest ไหนที่ว่าโหดอยู่ในโหมดสถานะผิดปกติไม่ว่าจะจากตัว monster หรือภัยธรรมชาติไม่ว่าจะติดพิษลดเกราะความร้อนอากาศที่หนาวเย็นเสียงคำรามที่แผดกว้างการสั่นสะเทือนของพื้นดินและอีกหลายอย่างมากมายก็ไม่สามารถทำอะไรนักล่าสายตัวโน้ตได้ที่แกจะขับกล่อมบรรเลงเพลงโยกตัวโน้ตตามจังหวะไม่ว่าจะสามช่าสี่ช่าหรือจะร็อก extra ก็ว่ากันไปไม่ว่าจะมาเป็นบทเพลงเศร้าหรือเรื่องเล่าสยองขวัญน้ำเสียงแบบรุนระทึกหรือลึกๆแบบเพลงกินใจจะย้อนวัยเป็นสิบสี่อีกครั้งหรือจะฟังใจสั่งมาสมสารแบบรุนระทึกหรือจะเปิดศึกด้วยรอยยิ้มนักสู้บอกเลยจังหวะนี้ไม่ต้องห่วงฉันจะคอยเป็นคน support ให้เธอเอง เอาละมาดูชุดเกราะและ skill ต่างๆที่เหมาะกับสาย support ของเราในแต่ละช่วงกันบ้างมาเริ่มต้นที่ rare สี่กันเลยกับชุดของเจ้าคุณลูยาคูที่เน้น stun ลดพลังงาน monster แถมมี skill เฮลไมโตรที่ทำให้การเล่นคลื่นเสียงมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นด้วย เคซูเน้น stun และเพิ่มพลังการฮิวฟื้นฟูหลอดเลือดสีแดงได้ดีเยี่ยมเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานสายฟ้า ตามด้วยชุดเกราะ rare ห้าที่น่าสนใจบิชาเตนเน้น buff พลังงานการกินให้ประสิทธิภาพที่ยาวนานขึ้นพร้อมกับ skill ไวแรงที่กิน buff ต่างๆแล้วเพื่อนร่วมทีมจะได้ buff ตามไปด้วยลดการเกิดอาการ stun มึนติดดาวได้ดีมากๆราเทียนมีโอกาสกินฟรีกินแล้วเพื่อนได้ผล buff buff ยาต่างๆมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างมากแถมป้องกันสถานะผิดปกติจากธาตุได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ยูซุชิวิซิเบิล กินฟรี กินเร็วเพื่อนโดน buff แถมจบ quest บวกมีโอกาสได้ของรางวัลเพิ่มขึ้น ต่อด้วยชุดเกราะ rare แปดใน Master Rank คุรุยาคู X สุดยอดประสิทธิภาพเก็บอาวุธเร็วไม่ติด stun เน้นเพิ่มโอกาสติด critical ทำลายพลังงานของ monster และป้องกันอาการมึนน็อกติดดาวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอเดล X ป้องกันการติดพิษกินยาอาหารต่างๆเร็วมากๆเพิ่มประสิทธิภาพยาฟื้นฟูพลังขั้นสุดเพื่อนในปาร์ตี้รับผลจาก buff การกินเต็มประสิทธิภาพแถมสามารถมองเห็นอาการปางตายของ monster ได้ดีขึ้นด้วยการจับ monster จะง่ายขึ้นนั่นเอง บิชาเตน X ผล buff การกินนานมากเพื่อนในปาร์ตี้ได้ผล buff หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ก่อเกิดอาการติด stun มึนงงกินผลไม้อาหารต่างๆได้เร็วขั้นสุดเพิ่มโอกาสติด stun ติด critical เมื่อ stamina เต็มและมีโอกาสเล็กน้อยที่คมอาวุธจะไม่ลดลงด้วย จบท้ายด้วย Rarity เก้าที่อยากจะแนะนำยูซูชิทรูกินเร็วมีโอกาสสูงที่จะกินของต่างๆฟรีมีค่าโชคดีเพิ่ม item หลังจบ quest เพื่อนในปาร์ตี้ได้รับผล buff จากการกินเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมกินยาเพิ่มเลือดได้ประสิทธิภาพมากสุดๆ Scholarly ชุดนักวิชาการผล buff จากการกินส่งผลต่อเพื่อนร่วมทีม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จับสัตว์ได้ง่ายขึ้นป้องกันสถานะผิดปกติจากธาตุทั้งหมดมีโอกาสสูงที่จะกินอาหารต่างๆฟรีเพิ่มประสิทธิภาพยาเพิ่มเลือดเก็บอาวุธเร็ว buff ผลไม้อาหารที่กินต่างๆยาวนานมากขึ้นด้วย คอมมิชชั่น ลดการใช้ stamina ลงอย่างมากฟื้นฟูหลอดเลือดสีแดงได้เร็วมีโอกาสได้รางวัลหลังจบ quest เพิ่มมากขึ้นกินอาหารเร็วมากๆทีเด็ดกินเห็ดได้ทุกชนิดส่งผลต่อค่า buff ต่างๆไม่ว่าจะเพิ่มเลือดเพิ่มพลังป้องกันหรือการใช้ stamina ส่วน rare สิบคลิปนี้คงไม่มีอะไรให้แนะนำมากมายไปสาย berserk กันเลยถึกทนชนเป็นอมตะจน monster ต้องตรอมใจตายแต่การเล่นจะแอบยากไปสักนิดเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ไปคิดสารต่อกันแล้วกัน จบไปกับชุดเกราะสนอหูสายฟังฟู support ยอดขุนพลมาต่อด้วยกับอาวุธสุดแสนจะทุกข์ทนทรมานกับการเป็นความหวังในปาร์ตี้หรือการอยากเป็นคนดีในสังคม อยากให้เพื่อนต้องร้องว้าวหรือจะกล่าวขานเมื่อจากกันไปอยากสร้างตำนานที่เลื่องลือจนมีชื่อติดหูหรือจะให้เพื่อนเอียงคอดูอย่างกวางเหลียวหลังจงฟังต่อตรงนี้จงสร้างอาวุธในทุกอันเท่าที่เราจะทำได้ขลุ่ยค้อนแต่ละอันมีดีที่แตกต่างกันไปเป็น skill เด็ดสุดสำเร็จของสายนี้ผูกเงื่อนจับคู่กับชุดเกราะให้ลงตัวเอาให้ชัวร์ว่าจะออกล่า monster ตัวไหนรับประกันได้ว่าหวานเจี๊ยบทุกงานแต่ตำนานมันก็คือตำนานจะให้กล่าวขานมันก็จะยิ่งนานมากขึ้นไปยกตัวอย่างมาให้กันเลยสัก สองสาม อันก่อนก็ได้จะได้ง่ายในการเล่น quest ช่วงแรกให้ใช้อาวุธสาย defender อัพให้สุดแล้วไปหยุดจนกว่าจะอัพต่อไม่ได้จากนั้นเล่นให้ไปสุดภาคไรเราก็จะไปเจอกับเจ้าสี่ขุนพลไม่ว่าจะเจ้าคุชาเทโอเจ้าหางโตอย่างเคมลอสตลอดจนสุด quest กับเจ้าวาลสแตรกบอกเลยอาวุธของแต่ละตัวเจ๋งทุกอันแต่ถ้าให้เลือกมายืนหนึ่งของสาย support ที่เน้นเอาชีวิตรอดก็คงต้องยกให้อาวุธของเจ้าเทโอสตาร์ที่มากับการเด้งเลือดเพิ่มเลือดพร้อมกับรักษาสถานะติดพิษได้แถมเพิ่ม attack และพลังป้องกันได้อีกด้วยก็เอามาใช้หยิบมาเล่นกับการเล่น quest เป็นปาร์ตี้ก่อนก็แล้วกัน จากนั้นก็ลุยกันต่อกับภาค Sunbreak ก็กลับไปอัพใช้อาวุธของหมู่บ้านคามูระกันต่อเล่น buff up กันให้สุดทาง อาวุธดีมี skill ช่วยเหลือเอาตัวรอดพร้อม buff พลังโจมตีช่องเพชรดีมีคมม่วงหายห่วง เรื่องการจัด skill อีกอันจะเป็นของเจ้าเทโอสตาที่อัพขั้นสุดแล้วก็ใช้งานได้ดีไม่แพ้กัน หรือจะเป็นสายธรรมชาติอย่าง Magic Tree การันตีใช้งานดีแถมมีความสวยงาม ที่เหลือก็อยู่กับแนวทางการเล่นการจัดวางตัวโน้ตและความชำนาญของเหล่า hunter ที่จะเรียบเรียงบทเพลงบรรเลงกันยังไงนี้ก็แล้วแต่เลย ต่อมามาดู skill ที่น่าใช้และจำเป็นกับการเล่นขลุ่ยค้อนกันบ้าง ยกตัวอย่างจากชุดเกราะที่ใช้เล่นในคลิปนี้ก็แล้วกัน หนึ่ง Wild Range เลเวล ห้า กินยาส่งผล buff ให้เพื่อนได้ buff หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง Speed Eating Level สอง สาม กินเร็วขึ้น สาม Free Meal มีโอกาสกินฟรี สี่ Item Prolonger ผล buff ที่เกิดมีผลนานขึ้น ห้า Monroe Master กินเห็ด buff ได้ทุกชนิด หก Recovery Up เพิ่มประสิทธิภาพของการกินยา เจ็ด Quick Sheath เก็บอาวุธดึงอาวุธเร็วขึ้นอย่างมาก แปด Horn Maestro เพิ่มประสิทธิภาพของเสียงขลุ่ยและความเร็วการเป่าตัวโน้ต เก้า Shock Absorber กันการตีโดนเพื่อนและไม่ชะงักจากการโดนเพื่อนตี สิบ Inspiration เพิ่ม Attack สิบ หน่วยเมื่อเล่นโน้ตเพลง สิบเอ็ด Stun Resistance สาม ไปเลยไม่เกิดอาการมึนงง สิบสอง Blight Resistance สาม กันสถานะผิดปกติจากธาตุต่างๆได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้เราจะกลายเป็นสาย support อย่างเต็มตัวไม่ว่าจะการกินยาการใช้การ support จากบทเพลง ถ้าผสมผสานกันได้ดีบอกเลย boost damage ได้โหดมากๆ แถมเล่นง่ายตายยากอีกด้วย ต่อไปมาดูแนวทางการเล่นกันบ้าง การเล่นของเราจะแน่นอนเริ่ม quest มาเราก็ต้องจัดแจงกินยากด buff ให้หมดไม่ว่าจะเป็นผลไม้สายโจมตีป้องกันเห็ดเด้งเลือดเห็ด stamina แล้วจากนั้นกดอัด buff ขลุ่ยไปสักหนึ่งบทเพลงคือการเล่นตัวโน้ตสามตัวจากนั้นก็เริ่มออกล่าตะลุยกับเพื่อนๆได้เลยโดยในส่วนนี้เราจะเน้นการโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ และคอยมองดูหลอดเลือดคอย buff เพื่อนๆอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตี monster พร้อมกับดูแลเพื่อนๆในทีมไปด้วยฟังแล้วโคตรจะอบอุ่นหัวใจ แต่ทว่าเวลาเล่นจริงๆโคตรจะเลิ่กลั่กเลยละบอก ฮ่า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 เพราะเราไม่รู้ว่าเพื่อนๆของเราเล่นกันได้พลิ้วไหวแค่ไหนอันนี้ก็ขอให้ภาวนาเสกคาถาเชื่อมจิตกันเอาเองเพื่อนนักเลงที่จะพกติดไปด้วยหากเล่นเป็นสายปาร์ตี้เราต้องเสียสละสัตว์ขี่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอย่างน้องหมาของเราออกไปแล้วก็ใส่น้องแมวสาย buff attack buff crit damage มาแทนช่วยกันเป่า buff ขยับเส้นเสียงลำเลียงตัวโน้ตเสิร์ฟอาหารจานโปรดให้เพื่อนร่วมทีม ส่วนดังโงก่อนออกล่าก็ดังโงมีดิกเพิ่มประสิทธิภาพยาดังโงกรัสตอนลดการใช้ stamina เมื่อกินอาหารดังโงโมอีกกันตายสักครั้งก็ยังดี เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับแนวทางการเล่นค้อนขลุ่ยในบทที่หนึ่งพอจะเป็นที่รักของใครได้บ้างลุงมอสก็ขอสรุปการเล่นในบทที่หนึ่งไว้แบบนี้กันแล้วกัน เป็นสาย support คอยช่วยเหลือเพื่อนๆไม่ได้เน้นโจมตีเป็นหลักมากมายนักอย่ากังวลว่าจะทำ damage ได้ไม่ดีเท่าอาวุธอื่นมันเป็นเรื่องปกติเพราะเราคอยช่วย support buff damage ต่างๆตามบทเพลงของเราได้อยู่แล้วสำคัญเพียงแค่เราต้องพยายามเก็บ buff เล่นบทเพลงบรรเลงให้ไพเราะเท่านั้นก็เพียงพอส่วนเซตชุดเกราะและเพชร skill ก็ท้ายคลิปเช่นเคย เอาละครับคลิปนี้ลุงมอสก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ที่ผ่านมารับชมรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กดปักตะไคร้หยุดฝนให้ลุงด้วยและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันเสมอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Later.